เสียงอยู่ใสเนาะ สวัสดีค่ะ เสียงอยู่ใสเนาะ ขอเสียงไปด้วยนะคะ
น้องจ๋าน้องต้องการ
หน้าตรงน้อยที่แม่ให้มา มันก็น่าจะฟัง ยังบ่เคยได้ฟังใคร รอแต่อายมาใช้มาใจใจใจ นั่งลงยาไปวันวัน กันเสียงใช้กันมาคอยวันตั้งตรี พอจะดูสิทำกินเอากาป่าลงดินบ่ได้
ไอ้เฮ็ดจังได้ เด้อไอ้ต้องไปปล่อยน้ำชนะน้อง เอาน้ำเขาไล่ทำได้ บอกมาไม่ไม่ไอ้พร้อมจะปล่อยน้ำแต่ไปปล่อยน้ำใส่น้ำคนงาม นั่งเงียบพอจะได้มีน้ำที่ได้ข้าน้ำทำนาตามฤดู
อยากเข้ามาไปนั่งเสียให้
น้อง น้องจ๋า แค่หน้าน้องผู้ใหญ่ครับแค่
ยอดยังขาดคนดูแล
คนคอยไปแค่
ไม่อยากใส่หน้าใส่หน้า
ปล่อยน้ำใส่แค่ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแค่
อยากเข้ามาไปนั่งใส่หน้า
สวัสดีห้าร้อยท่านนะครับผม
มากับแค่หน้าน้อง
เตอร์อะไรพี่น้อง
คนดูแล
คอยไปแค่
ไม่อยากใส่หน้าใส่หน้า
ปล่อยน้ำใส่แค่ปล่อยน้ำใส่น้ำ
นอนแล้ว ขอบคุณค่ะ
ข้าเจ้าคิดดูแล
ขอบคุณนะคะ
น้อง น้องจ๋ามากันแท้นะน้องคือสวยแท้
ไม่ช่วยหน่อยขาดคนดูแล
ที่จะภาษาคนคอยเช็คเท
ไว้น้ำใส่น้ำไว้น้ำใส่น้ำ
ไว้น้ำใส่แท้ไว้น้ำใส่น้ำน้องแท้
อย่าอย่าเข้ามาไว้น้ำใส่น้ำ
น้องน้องจ๋ามากันแท้นะน้องคือตูดแท้
อย่าทำให้หน่อยขาดคนดูแล
คนคอยที่แท้
ไว้น้ำใส่น้ำไว้น้ำใส่น้ำ
ไว้น้ำใส่แท้ไว้น้ำใส่น้ำน้องแท้
ไว้น้ำใส่น้ำ
ไว้น้ำใส่น้ำน้องแท้
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ขอเสียงคนที่หนีผัวมาหน่อยค่ะ แล้วมีไหมคะคนไม่มีผัวส่งเสียงดังๆ ป้า
ไหนแม่
ผู้ชายแถวพระรามสามจะรู้ไหมนะ
ว่ายังไง
ว่าแพรวพราวโสด
ว่า
โอเคคุณสิริพระวแสงทองสวัสดีพี่น้องที่รักแฟนเพลงทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะขอบคุณมาในน้ำใจด้วยเออมันยังนี่
ไม่ยังหรอแม่
มันยังนี่สัว
ไหนล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มันยังนี่ เงินวอน
เงินวอน
ห้าพันวอนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จักเดี๋ยวกูบอกกูคือแต่เนาะ เออขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหน้าเวทีกำลังใจจากพี่น้องแฟนๆไปท่านไหนล่ะ เออเอาทั้งนี้ก่อน รอบแป๊บรอบแป๊บ เมาไปเดี๋ยวเนี่ย คุณลองคนนะเอ้ยมานั่งขึ้นเมย์มันเก็บผ้าผ้ากูกินเหล้าเมาถากระโดดเนี่ย
นั่นคือก็ว่าเป็นอย่างดอกแม่
อันไหนล่ะ
เมื่อนี้บอเอเขาว่าจัดเต็มเง่าไปเรื่อยๆไปเลย
เข้าไปเรื่อย
โดนโดนค่อยพอกันเทื่อดอกอ่ะ
ๆถือว่าตำนานคนอีสานเป็นของเฮา
แอน
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่อีฮอนที่เป็นส้มดังๆ
บอดอกไปบอเสียงดังไปซื้อ
เป็นคนเสียงดังแน่นอนขอบคุณค่ะขอบคุณแรงใจจากพี่น้องแฟนๆค่ะซ่าซ่าซึ้งซึ้งจากผลงานเพลงซับก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่บอยบ้านฮักน้องเพลงด้วยขอบคุณบ้านฮักแม่แพรวน้องนาริตาโตเกียวด้วย
แม่แม่
ค่ะ
ผู้ใดบ้านไหนกับเป้ามาเด้อ
เออ ป้ามีแต่ผู้สาวโสดตรงนี้ ฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะคะฉลองโสดเด้อ ให้มาจังสีลองให้ฟังตอนนี้ว่ากล้าลองเพราะว่านักร้องปลายไส้พลองบ่ได้ ผลงานเพลงหมาแหลกคู่ค่ะซาซาหนึ่งผลง เพลงค่ะ
จากการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอครับ ส่งออกข้อมูลข้อซื้อในปีนอ
ครับผม
ในช่วงแรกหมาแหลกคุครับ คนโสดนี่มาเริ่มขอเสียงนะจ้า
เพลงนี้เป็นเพลงนี้เป็นเพลงบังคับเลย
เพลงบังคับ
เพลงบังคับ ขอมีความสุขมากมาย ฝากให้ฮอต คนเด้ออย่าเห็นค่าสมา อย่าใส่คำสวย มันที่ ผู้ในแม่ว่าใคร จริง อาจจะเก่งแค่เรื่องเดียว โอ้น้อง สิแค่ขา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่ตำนานคนอีสานนะครับผมพระรามสามนะครับ
แอบมีเธอ ที่ใจแอบทำร้ายหัวใจเรา เองอยากสิหูน้องเป็นอีหยังในหัวใจ อยากสิ
วันนี้เรามาเยือนที่ ตำนานคนอีสานนะครับผมพี่น้อง คนเยอะมาก
น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นใคร ใน ใจ ของ ฟังเพลงเศร้าและอย่าห้องอย่าไห้เด้อ ขอบคุณค่ะ ป้าวันนี้
มาจากไหนแม่
นี่นะผู้สาวสาวหน่อย
ขอเสียงสาวหน่อยได้แล้ว
น้อยเหลือหน่อย
น้อยแบบไหน
เอาบอล
หากที่ทุ่มเทไปก่อนใครทั้งโลก ที่อายเล่นสุด ลอดทำได้ แอบมีเขา ยังเธอ ที่ใจแอบทำร้ายหัวใจได้ อยากสิหัวน้องเป็นอีหยังในหัวใจ สุดยอด อยากสิโห ไออมวนมาบอกให้หัวใจ จบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาคนดอกไม้ ว่าดอกเป็นไผ ดอกเป็นผู้ใด
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ตำนานคนอีสานนะครับผมพระรามสามนะครับ
ใจ ใจ ว่าดอกเป็นไผ ใน ใจของอา
พี่น้องอย่าเป่าไปใส่นะครับอยู่มวลอยู่ซื้อน้ำกันนะครับพี่ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับผม
คนอกหักมีบ่เนาะ คนอกหักกะหลายบ่แม่
เอออยากจะไปหาอกหักเถอะ
เออ
เออขอบคุณค่ะ จ้า เออเอาบ่ว่าอะไรใหญ่ห้าง เออลูกสาวคอยขึ้นมาสักวันบัดเนี่ย ฮะ เอามาจังหวัดจังไหนเดี๋ยวนี้
ฮะ